ครับคลิปนี้ก็สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนทุกคลิปเลยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่2ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ่ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น power amp นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Dina 2024 นะครับ Dina 2024 ตัวนี้เป็นรุ่น 900 วัตต์นะครับ จะเป็นแอมป์ 2.1 นะครับ ตัวนี้สำหรับสายฟังบ้านหรือว่าสายที่ชอบแนวง่ายๆนะครับ 900 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีกลางแหลมกลางแหลมนี่เป็น สเตอริโอนะครับ sub เป็น mono นะครับ ก็ปกติอยู่แล้ว sub มันต้องเป็น mono อยู่แล้วนะครับ ก็จะมี เสียบไมค์ได้นะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ได้2ตัวนะครับร้องคาราโอเกะได้นะครับ ปรับ Echo ได้นะครับ นี่ปรับ Echo ได้นะครับ แล้วก็จะมี sub bass ให้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมขายไปหลายตัวมากนะครับ เป็นรุ่น Dina 2024 ตัวนี้กล่องเหลือประมาณ3ใบนะถ้าท่านไหนอยากจะได้รุ่นไหนก็สามารถสั่งได้นะครับ ตัวนี้กล่องเหลืออยู่3ใบนะครับ Dina 2024 นะครับ ก็ผมทำตั้งแต่ 400 วัตต์นะครับ 400 วัตต์ถึง 900 วัตต์นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวใหญ่สุด จริงๆ มันจะมีตัว 1,000 วัตต์ 1,200 แต่ว่า ขอทำเป็นรุ่นนี้ดีกว่า เพราะว่าแค่นี้มันก็ไม่มีที่ลงแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยแน่นไปหมดแล้วนะครับ ผมมองว่ามันคุ้มมากนะครับ ตัวนี้ราคา 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เนี่ย ไส้ในแน่นๆแบบเนี้ยนะครับ ราคา 8,500 ผมว่ามันคุ้มเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ ไม่อยากยุ่งยากนะครับ ก็มีตู้ sub ใบหนึ่งกลางแหลมคู่หนึ่งหรือใบหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับสายปาร์ตี้ฟังบ้านร้องคาราโอเกะหรือว่าปีใหม่เทศกาล วงเล่าอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ นี่ก็ อันนี้เป็น sub bass นะ อันนี้ master คุมเสียงทุกอย่างนะครับ เราอยากได้แหลม นี่แหลม นะครับ อันนี้เป็นกลางที่กลางแบบ กลางติด ก็เรียกว่า mid high นะครับส่วนตัวนี้กลางจะเป็นกลางทุ้มๆหน่อย จะมีบลูทูธในตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น sub bass นะครับ อันนี้ปรับความถี่เบสนะครับ เราจะได้เบสนุ่มเบสแข็งปรับได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดผมทำคลิปไปเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 8,500 นะครับ เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ 8,500 บาทนะครับ Dina 2024 นี่เลย ไส้ใน 900 วัตต์นะครับ